สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเค้กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูเค้กจะมาสอนเรื่องอักษรนามนะคะทำไมเขาต้องเรียกอักษรนามและอักษรนามมีกี่ชนิดกันนะไปดูกันเลยค่ะอ่ะอักษรนามของเรานะคะก็มีอยู่สองชนิดนั่นเองนะคะ ชนิดที่หนึ่งคืออักษรนามหนึ่งพยางค์นะคะ แล้วก็ชนิดที่สองอักษรนามสองพยางค์นั่นเองค่ะหนึ่งพยางค์ก็คือออกเสียงหนึ่งครั้ง เช่นคำว่าโต๊ะอ่ะโต๊ะเนี่ยคุณครูเค้กพูดออกเสียงมาแค่หนึ่งครั้ง เขาก็เลยเรียกว่าหนึ่งพยางค์นะคะสองพยางค์เช่นคำว่าเก้าอี้เห็นไหมคะ ฟังเสียงครูเค้กดีๆนะคะ เก้าอี้อ่ะครูเค้กออกเสียงเก้าอี้เนี่ยสองครั้ง เขาก็เลยเรียกว่าสองพยางค์นั่นเองค่ะอ่ะ เราไปดูอักษรนำหนึ่งพยางค์กันเลยค่ะ อักษรนำหนึ่งพยางค์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอนำและหอนำนะคะ นักเรียนลองสังเกตคำว่านำ เช่นนักเรียนวิ่งนำนักเรียนวิ่งนำเพื่อน คำว่านำก็คืออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นอนำและหอนำ คำว่าอนำอก็ต้องอยู่ข้างหน้า หอนำหอก็ต้องอยู่ข้างหน้า อ่า อยู่ข้างหน้าใคร ไปดูกันเลยค่ะ อ่า อนำนะคะ มีอยู่แค่สี่คำเท่านั้นนะคะ นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะ อนำของเรามีอยู่สี่คำ คือคำว่า ยา ยู อย่าง อยาก อีกรอบนะคะ ยา ยู อย่าง อยาก อันนี้คืออนำของเรานะคะ อย่า เช่นคำว่า นักเรียนอย่าส่งเสียงดัง นักเรียนอย่าวิ่งตากฝนนะคะอ่าคำว่าอยู่ เช่นคำว่าฉันอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ อย่าง เช่นคำว่า นักเรียนลองยกตัวอย่างคำว่าอนำหน่อยสิอ่า อยาก เช่นคำว่าฉันอยากไปเที่ยว ฉันอยากแต่งตัวสวยๆอ่ะฉันอยากรวย ฉันอยากถูกหวย เป็นต้นนะคะ อ่า ต่อไปหอนำหอนำของเรานะคะ หอนำเนี่ย ก็คือหออยู่ข้างหน้า และตามด้วยพยัญชนะดังต่อไปนี้ อ่า หนึ่ง หอนำงอ งู สอง หอนำยอผู้ หญิง สาม หอนำนอ หนู สี่ หอนำมอ ม้า ห้า หอนำยอ ยักษ์ หก หอนำรอ เรือ เจ็ด หอนำลอ ลิง และแปด หอนำวอ แหวน อ่ะ หอนำก็คือหอหีบอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะเหล่านี้ อ่า หอนำงอ ก็คือหออยู่ข้างหน้างองู หอนำยอ ก็คือหออยู่ข้างหน้ายอ นั่นเองนะคะ หอนำนอ ก็คือหออยู่ข้างหน้านอ หนูนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหอนำงอ หอนำงอ เช่นคำว่า หองอเอา เหงา นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ หองอเอา เหงา ถ้าไม่มีหอนำ มันก็จะเป็นหอ อ่า งอเอาเงา อ่า งอเอาเงา ใส่หอนำเข้าไปก็จะเป็นหองอเอาเหงานะคะ ต่อไป หองออกองอก หองออายอหงาย หองออนอหงอน หองออยอหงอย หองอเอือเหงือไม่เอกเหงือ วิธีการอ่านเราวิธีการอ่านผสมคำเนี่ยเราเรียนไปแล้วก็คืออ่านพยัญชนะต้นก่อน พยัญชนะต้นมีสองตัวก็ต้องอ่านสองตัวอ่า พยัญชนะต้นสองตัวมีอะไรที่เราเรียนไปแล้วก็คือคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็หอนำอ่า อ่านพยัญชนะต้นก่อนตามด้วยสระตามด้วยตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ต่อไปหอนำผู้หญิง หอนำยอผู้หญิงขออภัยค่ะ หอนำยอผู้หญิงของเรามีอยู่แค่สามคำ มีอยู่แค่สามคำเท่านั้นหอนำยอผู้หญิง คือคำว่าหอยออาหยาไม่โทย่าอาหญ้าสีเขียวต้นหญ้าเล็กๆใบหญ้านะคะ หอยออีงอหญิงอ่าผู้หญิง หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ฉันเป็นผู้ใหญ่ ช้างตัวใหญ่เป็นต้นนะคะ ต่อไปหอนำนอหนู หอนำนอหนู เช่นคำว่า หอนออูหนู หอนออาวอหนาว หอนออาหนา หอนออีหนี หอนออนอหนอน หอนออัวกอหนวก สระอัว เห็นไหมคะ นี่คือสระอัวนะคะ สระอัวเมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะหายไปนั่นเอง จำได้ไหมคะ ต่อไปหอนำมอมา หอนำมอมาเช่นคำว่า หอมออาหมา หอมออีหมี หอมออูหมู หอมออนอหมอน หอมอเอะนอเหม็น หอมออกอมอกอ่า ต่อไป หอนำยอยักษ์อ่า หอนำยอยักษ์เช่นคำว่า หอยออุดอหยุด หอยออีบอหยิบ หอยออาบอหยาบ หอยอเอียบอเหยียบ หอยออกอยอก หอยอแอไม้เอกแย่อ่ะหอยอแอแย่ไม้เอกแย่ขออภัยค่ะ ต่อไปหอนอหอนำรอเรือ เช่นคำว่า หอรออูหรู หอรออกอหรอก หอรออือหรืออ่านอกจากนี้ หอนำรอเรือเนี่ยยังมีคำว่าบุหรี่ อ่าหอรออีหรีไม่เอกหรี หรือจิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีด หอรออีดอหรีดนั่นเองนะคะ ต่อไปหอนำลอลิง หอนำลอลิงเช่นคำว่า หอลออกอหลอก หอลอไอไหล หอลอเอวอเหลว หอลอแอกอแหลก หอลออานอหลาน หอลออุดอหลุด หอนำวอแหวน หอวออีหวี หอวอไอไหวไม่โทไหว้ ไหว้คำนี้ จะออกเสียงเหมือนไหว้ตัวนี้วออายอวายไม่เอกไหว้ ถ้าไหว้วออายอวายไม่เอกไหว้เนี่ยจะเป็นว่ายน้ำอ่าแต่ถ้าเจอหอวอไอไหวไม่โทไหว้ออกเสียงไหว้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไหว้แบบการพนมมืออ่าไหว้พระไหว้คุณพ่อคุณแม่เป็นต้นนะคะ ใช้ให้ถูกนะคะ ออกเสียงเหมือนกันใช้ให้ถูก หอวออานอหวาน หอวอแอนอแหวน หอวออะงอหวัง หอวออานอหวานไม่เอกหวาน อันนี้คือตัวอย่างอนำและหอนำนั่นเองนะคะอ่ะทบทวนบทเรียน อนำมีอยู่สี่คำคือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก ส่วนหอนำ หอนำพยัญชนะแปดตัวมีหอนำงองู หอนำยอผู้หญิง หอนำนอหนู หอนำมอม้า หอนำยอยักษ์ หอนำรอเรือ หอนำลอลิง หอนำวอแหวน เจอหอหีบและออ่างอยู่หน้าใคร อันนี้คืออนำและหอนำ เขาเรียกว่าอักษรนำหนึ่งพยางค์นั่นเอง เพราะว่าออกเสียงแค่หนึ่งครั้งนะคะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองฝึกอ่านคำอักษรนำนะคะ อักษรนำหนึ่งพยางค์กันดูนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ หงุดหงิด หงิก แงน ง่าว หนอน หนอง หนวด หนาม เหนือ ไหน หนุน นี่ เหนียว นุ่ม หน้า นอ หนัง ไหม ไหม้ เหมียว หม้ออ่าขออภัยค่ะหมออ่าไม่มีไม้โทนะคะ หมอ คุณหมอนั่นเองนะคะหมึก หมัด หมอก หมด หม้อ หมู หมุน หมอบ ไหม ยิก ยอม ยา ยอน วัน วีด รีด อ่าขออภัยค่ะ รีด รี หลอน เหลือ หลับ หล่นอ่าถ้านักเรียนยังอ่านเป็นคำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ลองฝึกสะกดดู เพราะว่าเราเรียนสระไปหมดแล้วนะคะ เรียนวิธีการสะกดไปแล้ว เช่นคำนี้หองออุดอหงุด หองออีดอหงิด หงุดหงิดนั่นเองนะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะอ่ะสำหรับอักษรนำหนึ่งพยางค์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าคำว่าหงุดหงิดมันออกเสียงสองครั้งอะคุณครูทำไมถึงเป็นอักษรมันอยู่ในอักษรนำหนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะหงุด คือถ้าเราพูดหงุดคำเดียวมันไม่มีความหมาย เขาก็เลยเอาคำว่าหงิดเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นหอนำนะคะ เอาคำว่าหงิดเข้ามาอยู่ด้วยเพื่อให้รู้ความหมายให้ความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับอักษรนำหนึ่งพยางค์มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ ลองฝึกอ่านดูนะคะ บ๊ายบาย